หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ สองสี่หกเก้า กะไหล่ทอง ขอเบ็ด ข้าพเจ้าถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ ใช้แสงสาดด้านข้างมุมเดียว จึงทำให้เห็นเส้นตำหนิที่ซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าใช้แสงสาดตรงจะไม่เห็น จะได้เห็นตำหนิของเหรียญเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจน ตำหนิต่างๆนั้น เป็นตำหนิที่สร้างมาตั้งแต่แรก และชัดเจนมากสำหรับแสงมุมนี้ ซึ่งข้าพเจ้าบังเอิญได้พบเจอในลักษณะนี้ และง่ายต่อการพิจารณาว่าเหรียญมีตำหนิเช่นไร เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจัดเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของเหรียญคณาจารย์ของประเทศไทย พระที่สวยสมบูรณ์เช่นนี้หาได้ยากมาก ความคมชัด เนื้อกะไหล่ทองโบราณบ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่าง ตำหนิในตำแหน่งของเหรียญนี้ยังอยู่ครบถ้วนทุกประการ ตำหนิเหล่านี้และความคมชัดเหล่านี้จัดเป็นเหรียญคณาจารย์ได้อย่างสบายมาก เรื่องข้างขอบเหรียญไม่จำเป็นที่จะต้องพิจารณา ในเมื่อเหรียญทางด้านหน้าแท้ ด้านหลังแท้ ลักษณะของเหรียญทุกอย่าง ตำหนิพิมพ์ทรง ครบถ้วน ความเก่า และวัตถุที่ใช้ในการสร้าง ซึ่งผ่านกาลเวลามา ปรากฏเด่นชัด ข้างขอบเหรียญ ซึ่งสามารถดูได้แต่ไม่เป็นสาระสำคัญในความเก๊แท้ของเหรียญ เหรียญนี้เป็นสุดยอดของเหรียญคงกระพัน ถ้าท่านต้องการทดสอบเหรียญนี้ มีอยู่หลายวิธี คือ หนึ่ง ทดลองกับอาวุธของจริง ตามโบราณ ซึ่งถ้าหากท่านต้องการเหรียญนี้เพื่อการคุ้มครองป้องกันตัว ท่านจะต้องทดสอบวิธีนั้นคือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือการเรียกพุทธคุณหรือที่เรียกทั่วไปคือปลุกพระหรือเรียกจับพลังพระ ซึ่งนั่นขึ้นอยู่กับวิธีการที่ท่านจะใช้และความรู้ความสามารถของท่าน ซึ่งในยุคสมัยนี้ จำเป็นที่จะต้องกระทำเช่นนั้นถ้าความรู้ของท่านไม่เพียงพอ จงอย่าเชื่อ พวกขายพระหนังสือพระและการประกวดพระ ท่านต้องทดสอบด้วยตัวเอง ไม่งั้นประสบการณ์ ที่เลสเตอร์ซิตี้ จะปรากฏแก่ท่านอีกหรือลูกหลานของท่าน จงใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบเหรียญ อย่างมีเหตุผล เหรียญนี้ จัดเป็นสุดยอดไม่จำเป็นจะต้องง้อใคร หรือเซียนอุปโลกท่านใดทั้งสิ้น เพราะบุคคลที่ผ่าเห็นเหรียญเหล่านี้แต่ละคนมีประสบการณ์เกินกว่า สี่สิบ ปี และมีความสามารถที่จะเรียกพุทธคุณตรวจสอบพุทธคุณได้ ทุกคน นั่นคือสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาในวงการพระ เพราะเขา เหล่านั้น เก็บพระมาก่อนที่พวกเซียนกระเหรียญกระจอก หรือสมาคมกระจอกจะตั้งขึ้นมาอีก เหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่เหรียญของพวกจันไรที่อุปโลกสร้างขึ้นมาแล้วอุปโลกรวมตัวกันว่า ถ้าไม่เป็นเช่นนี้เก วิธีการทดสอบ ข้าพเจ้าได้ตรวจบอกท่านแล้ว จงใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบ ความจริงจะปรากฏเอง